คลิปนี้ตอบคำถาม ลายมือนะครับ ให้คุณลูกค้าครับ ถามว่า ลายมือดิฉัน จะได้เดินทางไปอาศัยทำงานในต่างประเทศหรือไม่นะครับ ตามลายมือแล้ว เนี่ยผมก็วาดให้ดูนะครับ ตามลายมือนี้ก็มีเส้นเดินทางไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ มีเส้นอุปถัมภ์ด้วย ที่มือขวาหมายความว่า ท่านจะได้เดินทางไปทำงานในต่างประเทศนะครับเป็นระยะเวลานานนะครับ ส่วนบั้นปลายชีวิต จะอยู่ที่ต่างประเทศไหมหรือกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยต้องดูมือซ้ายประกอบครับ มือซ้ายของท่านนะครับ ปรากฏว่า เราซูมเข้าไปแล้วนะครับ มือซ้าย มีเส้นเดินทางไปต่างประเทศไหม มีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเส้นที่จางมาก หรือแทบจะมองไม่เห็นเลย นะ เป็นเส้น จางจาง นั่นหมายความว่าบั้นปลายชีวิตครับ จะกลับมาประเทศไทยนะครับ จะได้กลับมาประเทศไทยครับตอนบั้นปลายชีวิตนะครับ ทีนี้ เพิ่มเติมความรู้ให้นะครับ ลายมือแบบไหน ตามตำรานะครับ อย่างตัวอย่างลายมือนี้ครับ เส้นเดินทางใช้ชีวิตอาศัยอยู่ต่างประเทศนะครับเราก็จะเห็นนะ เห็นตรงไหนวะนี่ตรงนี้นะ นี่ฮะ ก็คล้ายๆกับลายมือของคุณลูกค้านะครับ ถ้ามีแค่มือขวาบั้นปลายชีวิต ได้กลับมาบ้านเกิดนะครับ แต่ถ้ามี เส้นเดินทางไปต่างประเทศทั้งสองมือนะครับ นั่นหมายความว่าบั้นปลายชีวิต จะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ต่อไปรูปต่อไปเลยนะครับ ค่าเส้นเดินทาง ชี้ไปที่ ใต้นิ้วชี้นะครับ อันนี้หมายถึง มีอำนาจตำแหน่งฐานะดีในต่างประเทศนะครับ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ แถมให้ครับ ค่าเส้นเดินทางชี้ไปที่ใต้นิ้วกลางนะครับ จะได้ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศเพื่อเรียนหรือทำงานนะครับ เพราะมันอยู่มือขวานะครับเพื่อเรียนหรือทำงาน ค่าเส้นเดินทางชี้ไปใต้นิ้วนางนะครับ บ้านก็จะ มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ รุ่งเรืองในต่างประเทศนะครับถ้ามีเส้นนี้นะครับ เส้นเดินทางนี้ เห็นไหม ถ้าคุณมีนะครับ ความหมายก็จะตรงตามนี้นะครับ แล้วถ้ามีเส้นเดินทาง ชี้ไปที่ใต้เนินนิ้วก้อย หมายถึงอะไร หมายถึงเดินทางไปแล้วจะได้ลาภลอยครับ ได้ลาภโดยไม่รู้ตัว อาจจะเดินทางไปต่างประเทศแล้ว ถูกหวยแจ็คพอตที่อเมริกาอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมแถมให้นะครับ ก็ ท่านใดครับมีความสนใจจะดูลายมือนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นอย่างนี้ตอบคำถามสั้นๆ ให้กระชับได้ใจความ อยากรู้เรื่องอะไรถามเฉพาะเรื่องที่อยากรู้ครับ ราคาแค่ 100 บาทต่อ1คำถามเท่านั้นเองครับ เราถ่ายคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับท่านนะครับ เหมือนดังลูกค้าท่านนี้นะครับ สนใจก็ ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ รายนโม .tv หรือเบอร์โทร 0635168863 ขอบคุณที่รับชมนะครับ